พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่พระธรรมกิจการของอักระทูตบทที่หนึ่งสัญญาจะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านเทโอฟิลาสในหนังสือฉบับแรกนั้นข้าพเจ้ากล่าวแล้วถึงทุกสิ่ง ที่พระเยซูทรงตั้งต้นธรรมและสั่งสอนจนถึงวันที่พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นไปหลังจากตรัสสั่งโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์กับบรรดาอัคขรทูตซึ่งพระองค์ทรงเลือกไว้เมื่อพระองค์ทรงทนทุกทรมานแล้วพระองค์ทรงสำแดงพระองค์กับพวกเขาด้วยหลักฐานหลายอย่าง พิสูจน์ว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ทรงปรากฏแก่เขาทั้งหลายระหว่าง40สวันและได้ทรงกล่าวถึงเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าขณะพระองค์ทรงพำนักอยู่กับพวกอัครทูตทรงกําชับพวกเขาว่าจะออกไปจากกรุงเยรูซาเล็ม แต่ให้รอคอยรับตามพระสัญญาของพระบิดาซึ่งพวกท่านได้ยินจากเรานั่นก็คือย่อนให้รับบัพติศมาด้วยน้ำแต่อีกไม่นานพวกท่านจะรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เมื่อเขาทั้งหลายประชุมพร้อมกัน พวกเขาจึงทูลถามพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะทรงตั้งราชอาณาจักรขึ้นใหม่ให้ชนชาติอิสราเอลในครั้งนี้หรือพระองค์ตรัสตอบเขาทั้งหลายว่าไม่ใช่ธุระของพวกท่านที่จะรู้เวลาและวาระที่พระบิดาทรงกำหนดไว้โดยสิทธิอำนาจของพระองค์ แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่านและท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเลม็มทั่วแคว้นยูเดียทั่วแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกเมื่อพระองค์ตรัสเช่นนั้นแล้ว พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นไปต่อหน้าต่อตาพวกเขาและมีเมฆคลุมพระองค์ให้พ้นสายตาของเขาเมื่อพวกเขากำลังเม้นดูท้องฟ้าในขณะที่พระองค์เสด็จขึ้นไปมีชายสองคนสวมเสื้อขาวมายืนอยู่ข้างๆพวกเขาสองคนนั้นกล่าวว่าชาวกาลิลีเอย๋ย ทำไมพวกท่านจึงยืนจ้องมองฟ้าสวรรค์พระเยซูองค์นี้ที่ทรงรับไปจากท่านทั้งหลายขึ้นไปยังสวรรค์นั้นจะเสด็จมาอีกในลักษณะเดียวกับที่ท่านทั้งหลายได้เห็นพระองค์เสด็จไปยังสวรรค์นั้นการเลือกคนแทนที่ยูดาสแล้วอัครทูต จึงลงจากภูเขามากอกเทศซึ่งอยู่ใกล้กรุงเยรูซาเลม็มระยะทางเท่ากับระยะที่อนุญาตให้คนเดินในวันสบาโตแล้วกลับไปกรุงเยรูซาเลม็มเมื่อเข้ากรุงแล้วเขาเหล่านั้นจึงขึ้นไปยังห้องชั้นบนที่เคยพักอยู่นั้นมีเปโตรยอนยากบกับอันดู ฟิลิปกับโทมสัสบาโทโลมิวกับมัทิวยากอบบุตรอันเฟอาสซิโมนพักชาตินิยมกับยูดาสบุตรยากอบพวกเขาอุทิศตัวอธิษฐานด้วยกันพร้อมกับพวกผู้หญิงและมารีมันดาของพระเยซูทั้งพวกน้องชายของพระองค์ด้วยในเวลานั้น เปตโตรยืนขึ้นท่ามกลางพวกพี่น้องซึ่งอยู่รวมกันประมาณร้อยยี่สิบคนและกล่าวว่านี่แน่พี่น้องทั้งหลายจำเป็นจะต้องสำเร็จตามพระคัมภีร์ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสไว้โดยปากของดาวิสเกี่ยวกับยูดาสผู้นำทางให้กับพวกที่ไปจับพระเยซู เพราะเขานับยูดาสเข้าในกลุ่มเราและได้รับส่วนในพันธกิจนี้คนนี้ได้นำค่าตอบแทนที่ได้จากการอาธร,รมของตนไปซื้อที่ดินแล้วก็ขมำตกและแตกกลางํำตัวไส้พุงทะลักออกมาหมดเหตุการณ์นี้ทุกคนที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มก็รู้ ที่ดินแปลงนี้จึงถูกเรียกตามภาษาของพวกเขาว่าอะคลดามาคือนาเลือดเพราะมีคำเขียนไว้ในพระธรรมสดุดีว่าขอให้ที่อยู่ของเขาร้างเปล่าและอย่าให้มีใครอยู่ที่นั่นและขอให้อีกคนหนึ่งมายึดตำแหน่งของเขาเพราะฉะนั้น คนหนึ่งในบรรดาคนที่อยู่กับเราตลอดเวลาที่พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าสเสด็จเข้าออกท่ามกลางเราคือตั้งแต่บัพติศมาของยอหนจนถึงวันที่พระเจ้าสรงรับพระองค์ขึ้นไปจากเราคนหนึ่งในคนเหล่านี้จะต้องเป็นพยานร่วมกับเรา เกี่ยวกับการคืนพระชนของพระองค์เขาทั้งหลายจึงเสนอชื่อสองคนคือโยเซฟที่เรียกว่าบาซับบาสท,ที่มีนามสกุลว่ายูทัสและมัทธิอาสแล้วพวกสาวกจึงอธิษฐานว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงทราบใจของมนุษย์ทุกคนขอทรงสำแดงว่า ในสองคนนี้พระองค์ทรงเลือกคนไหนให้รับส่วนในพันธกิจนี้และรับหน้าที่เป็นอัครทูตแทนยูดาสผู้ทิ้งหน้าที่นี้หันไปสู่ที่ของตนเองเขาทั้งหลายจึงจับฉลากกันและฉลากนั้นได้แก่มัทธีอัสเขาจึงได้รับเลือก ให้อยู่ในกลุ่มอาคระทู11คนนั้น